สวัสดีนะคะเด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สามของการเรียนห้องบอลนะคะ คุณครูนะคะ คุณครูชื่อครูจิราภาเพียรมีนะคะ หรือชื่อเล่นว่าครูติ๋งนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ เราขึ้นปีสามแล้วนะคะ ทีนี้วันอาทิตย์นี้นะคะ ครูติ๋งก็จะให้เด็กๆฝึก นะคะ ฝึกการเรียนห้อง ห้องบอลนะคะ ก็คือคุณครูจะให้เด็กๆนะคะกระโดดเท้าคู่ไปข้างหน้าและถอยหลังนะคะสองอย่างนะคะ กระโดดเท้าคู่ไปข้างหน้าและถอยหลังนะคะ เรามาดูว่าจะเป็นการกระโดดยังไงนะคะ เชิญค่ะ นะคะ เอามือจับเอวไว้นะคะ แล้วกระโดดเป็นจังหวะไปข้างหน้านะคะ กระโดดเท้าคู่ไปข้างหน้าห้าครั้ง แล้วก็กระโดดเท้าคู่ถอยหลังห้าครั้งนะคะ เป็นจังหวะ แบบนี้นะคะเด็กๆ เตรียมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปถอยหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้กระโดด นะคะ กระโดดเท้าคู่ไปข้างหน้า แล้วก็กระโดดเท้าคู่ถอยหลังนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกปฏิบัติแบบนี้นะคะ ประมาณห้ารอบ ไปข้างหน้าห้ารอบ ไปข้างหลังห้ารอบนะคะ แล้วก็การฝึกแบบนี้จะทำให้เด็กๆนะคะ มีกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรง แล้วก็ขาที่แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย